กลับมาอยู่ใน TDS อีกรอบหนึ่ง วันนี้เราจะมาเล่นโหมดใหม่กันก็คือโหมด Survival ที่มีชื่อว่า Frost เล่นเพื่อประสบการณ์สุดแช่แข็ง Frosty อ่านจากใบอัปเดตเนี่ย โหมดนี้มันคือโหมดที่จะมาก่อนอีเวนต์คริสต์มาสอันหลักของแมปนี้ ให้เราแบบเล่นแก้เบื่อไปก่อน เอาศัตรูอีเวนต์คริสต์มาสตัวเก่ามาผสมกัน แล้วก็รวมเป็นโหมดใหม่ แต่ก็มีนี่มีด่านใหม่แถมมาด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมไปอ่านใน Twitter มานะ ตอนที่ Twitter Official ก็เขียนบอกเรื่องโหมดนี้นี่แหละ แล้วมันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า บางครั้งเนี่ย ฉันก็คิดเรื่องแฟนตาซีเกี่ยวกับตัวฉันเองนะ ว่าบอสอย่าง Frost Spirit เนี่ย กลับมาที่บ้านอย่างเมามาก แล้วก็ทำร้ายฉัน จนฉันรู้สึกชาไปเลย เขาเตะฉันเข้าที่ซี่โครงจนฉันเนี่ยแทบจะหายใจไม่ออก แล้วจากนั้นเขาก็ร้องไห้ แล้วก็ขอโทษ เขาจับมือฉันทั้งคืน ในขณะเดียวกันฉันก็ร้องไห้บนเสื้อของเขา ได้โปรดเถอะ มันมีความหวังให้กับฉันไหม อะไร กลับเข้าเรื่อง คลิปนี้ไม่เชิงเป็นคลิปสอนผ่าน เพราะว่าคุณจะสังเกตว่าตัวผมเนี่ย คือเหมือนแบบรวมทีมอเวนเจอร์มา 20 ภาคนะ minigun นี่คือแบบ skin ทองเลย แล้วก็มี skill tree มาเกี่ยวด้วย อัพไปประมาณนี้ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมมันต้องขนาดนี้ บอสโหมดนี้เนี่ยคือ Frost Spirit แล้วมันเลือด 500,000 แล้วเดินเร็วเท่าฟอร์เรนทำไมแบบนี้ไม่มีอะไรจะชนะหมดแล้ว เดี๋ยวเอาด่านใหม่เลยอย่าง Northern Light อ่ะละโหวตไป นี่มันเป็นล็อบบี้จากปีก่อนใช่ไหมที่มันมีรถไฟมาอยู่แบบนี้ ผมพอจะจำได้อยู่ map ใหม่เป็นแบบนี้นะฮะ เป็น map ที่ค่อนข้างสั้นนะ แต่ก็มีมุมเล่นเยอะแหละ สามารถวางกองแถวๆนี้ได้แล้วก็คุมทั้ง map เลย แต่เริ่มแรกผมจะวาง Engineer ลงไปก่อน Engineer แถวๆนี้ ในน่าจะพอได้ ready ไปเลย เล่นในคอมนะครับ เพราะว่าล่าสุดผมลอง test มารอบหนึ่งแล้วในมือถือ มือถือผมโดน absolutely destroy เลยอะ่ะ มันโคตร lag เลยอะ่ะ
Activity nearby and the temperature is plummeting.
แล้วก็มีเนื้อเรื่องเขาบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องเสริมด้วย เป็นเนื้อเรื่องแบบไม่ official dispatcher จาก2อีเวนท์ที่แล้ว มาพูดเรื่องแบบเรื่องศัตรู blah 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 เป็นแบบเนื้อเรื่องศัตรูมันน่าจะมีบางอย่าง เข้าใจแล้วนายหญิง ผมไม่ได้ตามเนื้อเรื่องไปเลยไม่เข้าใจ แต่เป็นว่ามันก็จะบ่น yapping ไปนั่นแหละ และนี่ก็คือศัตรูเรา ซึ่งก็เป็นตัวเดิมใช่ไหม คุ้นๆอยู่ หรือเปล่า คือมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยอะ ไม่อัปเกรด Engineer ไปอีก ไม่เอาฟาร์มมานะฮะ เพราะว่าเราค่อนข้างรวยนะ หรือที่จริงเราจะโกงเต็มที่เลยก็ได้นะ คือแบบเนี้ยเราสามารถเล่น item เสริมได้ เพราะฉะนั้น supply drop ขอหน่อย ผมไม่สนแล้ว เพราะว่านี่มันเป็นโบนัสเสริมมากกว่า ไม่ใช่ด่านจริงจังมาก นี่ครั้งแรก โอ๊ย เดี๋ยว <laughs> มันตายด้วยเหรอ โอเค นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมกดใช้ item ในเกมเนี้ย กดใช้น้อยมาก เดี๋ยวอัพ Engineer เป็นเวล4เลยดีกว่า น่าจะพอดีนะ มี3ป้อมปืนแล้วก็ damage การตีอะไรเนี่ยดีมาก มองเห็นล่องหนด้วยสำหรับ Engineer ตัวเดียว ซึ่งก็น่าจะพอสำหรับเริ่มต้น มีตัว stun มา ยิงเข้าไป Engineer DPS แกเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง โอ้โห มันพังป้อมเลยเหรอ โอเค อันตรายอยู่เนี่ยตัวนี้ แต่ป้อมเยอะระยะแล้วก็เยอะ เพราะฉะนั้น แล้วก็เดี๋ยววาง minigun น่าจะดี เพราะว่าเดี๋ยวตัวล่องหนจะเริ่มมาแล้ว ให้มันแบบแข็งกว่า Engineer อีกนิดนึง เล่นมั่วฮะจังหวะนี้ ดีเจ แล้วก็ Engineer อีกสักตัวหนึ่ง ผมจะต้องใช้หลายๆตัวก่อนตอนเริ่ม เพราะเราขาดล่องหนมากๆจังหวะนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีตัวบินมาสักประมาณ wave 20 ด้วย เชี่ยวชาญมาก รอบล่าสุดคือไปตาย wave สุดท้ายอะเจอบอลเลือด500,000ไปช็อกเลย นี่ไงล่องหนมาแล้วโคมิส ได้อยู่ได้อยู่ ได้เงินเยอะเนี่ย เนี่ยไม่ต้องใช้ฟาร์มเลย โอ้มีบอสเลือด 2,000 มาแล้ว หน้าตาคุ้นๆหรือไม่ ไม่แน่ใจ แต่แกตายแน่ Engineer stack กันโคตรเยอะเลยอะเวล4นี่โหดมากนะ มันไม่แพงมากอะแค่เนี้ย แล้วก็ <laughs> ไปตัวใหม่เลย ให้ครบแบบครบ6ตัว สูตร ไม่มีฟาร์ม สูตรมั่ว สูตรอเวนเจอร์ แล้วก็ถูกต้องแล้ว ได้เวลา Accel Time อะไรไม่รู้ ไอ้ดีเจไม่ได้อัพเลยExcel แถวๆนี้น่าจะดีนะ มันอยู่แบบเนี่ยขอบหลังเลยอะไม่ค่อยโดน stun ให้ Engineer รับหน้าไป นี่ตัวอะไรวะเนี่ย เป็น Necromancer ใช่ไหม ใช่ นี่มันเสก อู้ เสกน้ำแข็งอะไรมาเพิ่มได้อีก Excel ยิง DPS ลุดลูดสวยๆ แล้วก็ตัวบินมาละ น่าจะยังโอเคอยู่นะ Engineer มันมี DPS เยอะอยู่อะมีหลายตัว เนี่ย เดี๋ยวอัพ Excel ให้มันตันไปเลย สวย DJ เรียบร้อย ผมว่าผมต้องวาง Commander นิดนึง Commander ระยะเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม โอเคสวย แล้วก็ Engineer ยาวๆเลย โอ้ มีตัว rush มาด้วยฮะ Commander บอกมีตัวถือโล่มา นี่มันมาแล้ว มันเลือดเยอะมาก แล้วมันก็ชาร์จมาแล้ว ต้องพังโล่มาใช่ไหมเร็วๆเร็วๆเร็ว Excel จัดการไป B B B อ่ะฮะ แตก แตกอยู่นี้ แตกไป สวย กลายเป็นตัวเดินละ เป้านิ่ง ผมว่าผมย้ายตรงนี้ดีกว่า ผมไม่ชัวร์ว่าตรงนี้จะเป็นมุมที่ดีขนาดนั้นนะ ใน late game ย้ายมาแถวๆนี้ อ่าฮะ ตัวบินเร็วๆเริ่มมาแล้วอ่าฮะอ่าฮะได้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 ตรงนี้ เยติจัดการเยติสวย <laughs> มีการกิ้งเยอะนะ อะไรวะเนี่ย เรียบร้อย จังหวะนี้ Engineer เราเต็ม กองทัพเต็มที่แล้ว ทั้งหมด 6 ตัวตันหมด ที่เหลือก็ Excel ลงเลย แถวๆนี้ อ๋อนี่ไงตัวบินที่ผมแบบกังวลอยู่ตั้งนาน Commander เตรียม loop เตรียม loop แถวๆนี้แถวๆนี้อ่าฮะ รอสี yellow หมดก่อน สีเหลือง อีกนิดนึง กดเอา B นี่หว่าไม่ใช่ F อ่าฮะ easy easy ไอตัวโล่มาอีกแล้ว แล้วก็อู้ Frost Hero เป็นตัวแบบตัวตีใช่ไหม ไม่ต้องห่วง DPS เรา double จะเต็มแล้วตอนนี้ Excel ตรงนี้ เต็มที่เต็มที่ โอเค ตรงนี้เกาะแตกแล้ว ตรงนี้เริ่มตี ไม่มีอะไร โดน engineer เราอย่างเดียว ตายเรียบร้อยตรงนี้ Excel ตันหมดแล้ว เดี๋ยว minigunner ต่อ แต่ก่อนหน้านั้นผมขอวาง commander ก่อน Commander ตำแหน่งที่ดีน่าจะแถวๆนี้มั้งโอเค แล้วก็เอาอีกเอาอีก ขอ commander เยอะๆเลย เอาให้แบบคุมเยอะๆ บอสจะมาแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยเรื่อง minigun ตรงนี้สแปมอีก อ่ะ commander เต็ม ตรงนี้น่าจะระยะพอนะ โอเค เป็น3ตัวแบบนี้ ส่วนตัวนี้ไปล่อทีนซะ commander ขอให้โชคดี minigun ลงที่ไหนก็ได้ที่ศรัทธา แล้วก็ wave สุดท้ายละมิโกะม่วงสวย จังหวะที่สแปมแบบทุก DPS ที่มีบนโลกใบนี้ไม่ได้สนแล้วว่ามันจะไปวางตำแหน่งตรงไหนกันบ้าง วางให้หมดเลย อ่ะแล้วเราก็วาง minigun เต็มแล้วเป็น golden อันที่จริงผมว่า golden อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ คือแบบใช้ตัวอื่นมันน่าจะโอเคกว่านี้ เดี๋ยวย้าย golden นิดหน่อยแล้วกัน ย้าย golden บางนี้ให้มันยิงมากขึ้นไปอีก แล้วก็ตรงนี้ย้ายอีก ย้ายมา แถวๆนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ยไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้แต่แถวนี้มุมดีมากเลยนะ แต่สายไปแล้ว เราใกล้จะได้ปะทะกันแล้ว มาแล้ว Frost Spirit นี่คือบอสจากยุคไหนไม่รู้ แต่ว่ามาหลายรอบมากๆ Frost Spirit นี่เท่ ไปไปไปรีบๆจัดการมัน กด B กด F stun ทุกอย่างไปอ่าฮะอ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ไปมุมดีๆหน่อย ไอ้ minigun โอเค มุมนี้มุมนี้ นี่นี่นี่โฟกัสการยิงเข้าไป มันจะไม่รอดหรอก เราเอาทุกอย่างที่มีมาแล้ว minigun golden อะไรไม่รู้เต็มไปหมด เออ ยิงต่อ ยิงเข้าไปลดเอามาอีกลดเอามาเยอะๆเลย commander ขออีก โอ้ stun เออกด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 เข้าไปอ่ะฮะ ตรงนี้ยังเป็นสีเหลืองอยู่ bug หรือเปล่า น่าจะ bug กด commander ต่อเลย ยิงต่ออีก มันทำอะไร มันทำอะไรของมัน มันบินอะไร บินเบียวอะไร โอ้ ระเบิด <laughs> โอเค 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 โอ้โห มันมีแบบมีที่ฮิว เดี๋ยวกันนะ minigun แป๊บหนึ่ง ย้ายได้ไหมโอเคไม่ต้องย้ายแล้วมันตายแล้วไอที่ฮิวมันพังแล้ว นี้ตรงนี้ แล้วก็ B ต่อนี่คอมนี่มันกดเร็วจริงๆเลยอะ ครึ่งทางแล้ว เลือดมันถึงครึ่งทางแต่ว่าตัวมันยังไม่ค่อยถึงครึ่งทางนะแล้วน่าจะมีโอกาสชนะอยู่หรือเปล่าเร็วๆจัดการต่อ ตอนนี้มันอยู่ข้างในระยะทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นปรับเป็นสายแดงเพิ่ม damage อู้หูสวย minigun รับเต็มๆเอามันทั้ง map เลยนี่หว่า ตื่นขึ้น เรียบร้อย commander เรียกรถแล้วกด buff อีก โอ้ ถ้าเป็นอเวนเจอร์แบบนี้มันก็ไม่ได้ชนะยากมากนะโหมดนี้ ตายซะเลือด60,000มันจบแล้วครับนาย กดทุกอย่าง และ เออ นี่ต้อง แบบนี้ อ้าวนึกว่าจะบิน <laughs> ลงพื้นไปเลยเหรอ อ้าว จบละ ใน ได้แบบ Defeat for Spirit ก็น่าสนดีแต่สิ่งที่น่าสนกว่านะฮะคือมันให้ gem เราถึง75 XP 300 แล้วก็ได้เงินอีก 1,500 ซึ่ง สำหรับเวลาแค่ 25 นาทีเนี่ย โอ้มันเป็น วิธีการฟาร์มที่ดีอยู่นะ สำหรับการฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์ม gem ไปด้วยในเวลาเดียวกันสามารถปั๊มได้เรื่อยๆมีประโยชน์อยู่สำหรับคนที่มีเพื่อนช่วยวางตัวเพิ่มหรือไม่ก็ เป็นแบบคนเล่นจบเกมแล้วรวมอเวนเจอร์ 20 ภาคมารวมกันแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่มันก็ได้เงินอยู่นะผมเคยแพ้ตอนประมาณ wave 20 มันได้แบบ500ในประมาณ10 นาทีเลยอะถึงแม้จะไม่ได้ฟาร์ม gem แต่แบบก็น่าสนใจแปลกๆอยู่นะสำหรับผู้เล่นใหม่ในโหมดนี้ ดีสำหรับทุกคนนะฮะโหมดนี้ยกเว้นคนที่มือถือไม่ตึงพอนะก็จะระเบิดคาที่ไปเลยถ้าจะมีคนเพิ่มมาไม่แน่ใจนะว่าโหมดนี้จะมาแค่ตอนคริสต์มาสหรือว่าจะอยู่ตลอดไปแต่เหมือนคนสร้างไม่ได้บอกนะว่าจะอยู่แค่คริสต์มาสอาจจะอยู่ตลอดไปก็ได้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นบอกเลยว่าดีจัดเลยสำหรับคนที่แบบ end game แล้วมีตัว damage แรงๆครบปั๊มเหรียญปั๊มเพชรชิวจริงๆเอาล่ะสำหรับวันนี้ประมาณทั้งสามวิธีผ่านก็คือแมคโดนัลล์สแปมทุกอย่างใส่มันหรือไม่ก็ไปเรียกเพื่อนสัก 2-3 คนมาช่วยกันลาไปละบ๊ายบาย